สวัสดีครับ นี่เป็น Energy FrameWorX พัฒนาโดย EDA นะครับ ซอฟต์แวร์ที่ใช้ก็คือ GENESIS หกสิบสี่ นี่จะเป็นกราฟกิโลวัตต์อาวแบบ hourly แล้วก็แบบ daily แบบ hourly เราสามารถที่จะ freeze นะครับ แล้วก็เลื่อนดูช่วงเวลาที่ผ่านมา สามารถที่จะสวิตช์รูปแบบของกราฟได้ตามที่เราต้องการ และเลือกช่วงเวลาเช่นภายในหนึ่ง week นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แปด ชั่วโมง แล้วแต่เรานะครับ หรือเราจะเลือกจากปฏิทินก็ได้ว่าจะเอาย้อนหลังไปกี่ชั่วโมง หรือจะเลือกเป็นแบบตารางปฏิทินแบบนี้นะครับ ซึ่งจะสามารถระบุ start และก็ end time ได้ แบบ daily ก็เช่นเดียวกันสามารถที่จะดูในมุมมองหนึ่ง week นะครับ ซึ่งจะเป็นแบบนี้แล้วก็หนึ่ง month ได้ นอกจากนั้นยังสามารถที่จะ add tab เช่น ห้า วัน สาม วัน หรือว่า สามร้อยหกสิบห้า วันแล้วแต่เราต้องการนะครับ ประโยชน์ของ Energy FrameWorX ก็คือทำให้ผู้ใช้สามารถใช้งาน GENESIS หกสิบสี่ นะเพื่อ บริหารจัดการ ระบบพลังงานขององค์กรได้และยังสามารถใช้กับงาน พวกโรงไฟฟ้าเพื่อดูว่าผลิตไฟฟ้าได้เท่าไหร่ได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะ export ข้อมูลออกไปได้ export data เลือก ช่วงก่อน แล้วก็เลือก export data จากนั้นคลิกโอเคเพื่อ save เป็นไฟล์นะครับ แบบนี้ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะ export ตัว report นี้ออกมาเป็น Excel ได้ด้วยนะครับ ก็จะได้ข้อมูล Excel นำไปใช้งานต่อ สามารถกำหนดช่วงเวลาในการ record ข้อมูลนะครับด้วย Script Work ซึ่งติดมากับ GENESIS หกสิบสี่ ในที่นี้เราก็สามารถกำหนดได้ว่าจะให้มีการคำนวณกิโลวัตต์อาวทุกๆ ช่วง เวลาเท่าไหร่นะครับ เช่นในที่นี้ให้มีการ record ข้อมูลทุก สิบห้า นาทีอขออภัยครับ ห้า นาทีนะครับ ทั้งนี้เราสามารถกำหนดได้ว่าจะ เลือกช่วงเวลาเท่าไหร่ เช่น สิบห้า นาทีนะครับ สามสิบ นาทีเราก็กำหนดขึ้นมาได้เองได้ ถ้าไม่มีอยู่ในนี้นะครับ องค์ประกอบสำคัญของ Energy FrameWorX ที่ EDA พัฒนาขึ้นก็คือในส่วนของ Database นะครับ ซึ่งสามารถใช้ Database เช่น Microsoft เอส คิว แอล Server หรือ เอส คิว แอล Server Express ก็ได้ ในที่จะจะมีตัวตารางข้อมูลที่เก็บข้อมูลมิเตอร์ เช่น ในนี้เก็บข้อมูลของมิเตอร์ เอ หนึ่ง มิเตอร์ เอ สอง นะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลรวมของมิเตอร์ทั้ง สอง หรือว่าหลาย ๆ ตัวไว้ในแบบ Daily นะครับ Hourly Monthly Yearly จะมีโค้ด Trigger ในการคำนวณกิโลวัตต์อาวแยกออกมาเป็น hourly นะครับ แล้วก็ daily ในแต่ละ table ซึ่งสามารถ copy แล้วก็ เปลี่ยนแปลงพารามิเตอร์ที่เราต้องการได้ เช่น ชื่อ table เป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างข้อมูลทุกช่วง ห้า นาทีนะครับ เห็นไหมครับ ลอง query ข้อมูลเดี๋ยวนะครับ ลอง query ข้อมูลดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลล่าสุด อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลตาราง daily นะครับ ซึ่งจะแยกวันไว้ให้เลยว่าแต่ละวันผลิตได้กี่กิโลวัตต์อาว ข้อมูลที่มาจากมิเตอร์นะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าจะเอามาจาก tag ไหนของมิเตอร์ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะ support มิเตอร์ได้ทุกรูปแบบ ถึงแม้จะไม่ใช่มิเตอร์ก็ตาม เช่น ไม่ใช่ Modbus นะครับ มาจาก พี แอล ซี เป็นต้นก็สามารถที่จะเอามาคำนวณเป็นมิเตอร์ได้นะครับ เวลาที่เราต้องการดูค่าว่าได้กี่กิโลวัตต์อาวในแต่ละช่วงเวลานะครับ เอาเมาส์ไปชี้ก็จะปรากฏ tooltip ขึ้นมา ซึ่งนอกจากจะดูเป็นแบบ tooltip แล้วนะครับ ยังก็จะมีตัวสเกลที่อยู่ด้านข้างได้ด้วยนะครับ ดังนี้เราสามารถที่จะรวมกราฟเข้ามาไว้ด้วยกันได้นะครับ แบบนี้นะหรือจะแยกกราฟออกไปเหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ